ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لقد قال الله تعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قولوا قولا سديدا ويصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد ท่านพี่น้องผู้ร่วมละหมาดอีดิ้ลฟิตรีทุกท่าน พวกเราต้องชูกรขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากนะครับ ที่วันนี้พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้เมตตาพวกเราให้พวกเราได้ปฏิบัติตามสุนนะห์แบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในหลายๆเรื่อง อย่างวันนี้เนี่ยพวกเรามาละหมาดกันณมุศอลลา มุศอลลาเนี่ยหมายถึงสถานที่ที่ไม่ใช่มัสยิด บางคนไปเข้าใจว่ามุศอลลานั้นหมายถึงสถานที่ที่ โล่งแจ้งมีต้นไม้ไม่ได้ไม่ใช่ คำว่ามุศอลลานั้นหมายถึงสถานที่อื่นที่ไม่ใช่มัสยิดเพราะงั้นในชีวิตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ท่านนบีจะเวลาถึงวันอีดนบีจะนำซอฮาบะห์ของท่านออกไปละหมาดกันที่มุศอลลา เพราะงั้นพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านวันนี้เราได้ปฏิบัติหนึ่งในสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นคือการละหมาดวันอีด พี่น้องครับ เมื่อวาน ถ้าใครได้ติดตามข่าว มีการประกาศ อย่างเป็นทางการจากประเทศมาลีและก็ประเทศไนเจอร์ ว่ามีการประจักษ์เห็นจันทร์เสี้ยวข้าง จันทร์เสี้ยวของเดือนชะวาล มีการประจักษ์เห็นจันทร์เสี้ยวของเดือนชะวาลคือวันอีดิลฟิตรีเนี่ย เพราะงั้น พี่น้องหลายคนมีความสงสัยว่า เรารับรู้รับทราบข่าวกันเนี่ยมันช้าไปหรือเปล่าเรารับรู้รับทราบข่าวกันเนี่ยบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงเราจะละศีลอดกันจริงๆหรือ มีหลากหลายผู้คนที่ตั้งคำถามแบบนี้เอาไว้ ผมอยากจะเรียนกับพี่น้องอย่างนี้นะครับว่า ในชีวิตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น มีอยู่ครั้งหนึ่ง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมส่งบรรดาซอฮาบะห์ออกไปดูจันทร์เสี้ยว พอนบีส่งออกไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าไม่มีผู้ใดเลยเห็นจันทร์เสี้ยว เพราะงั้นในหะดีษบทนี้เนี่ยจึงเริ่มต้นด้วยกับจันทร์เสี้ยวเนี่ยมันถูกบดบังถูกเมฆมันบดบังมองยังไงก็มองไม่เห็น เพราะงั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงสั่งให้บรรดาซอฮาบะห์ถือศีลอดกันต่อทำให้มันครบ30วัน พอข้ามวันมาแล้วตื่นมาในสภาพที่ถือศีลอด พอเลยระยะเวลามาแล้วจนกระทั่งถึงฟีอาคิรินนะฮารีในรายงานบอกในช่วงท้ายๆของวัน หมายถึงเวลาไหนช่วงท้ายๆของวันตั้งแต่บ่าย 3บ่าย 4จะ5โมงใกล้ๆจะละศีลอดอยู่แล้ว ใกล้ๆจะละศีลอดอยู่แล้วเนี่ยมีกองคาราวานเดินทางเข้ามามายืนยันกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ว่าเมื่อวานเนี่ยพวกเขาเนี่ยเห็นจันทร์เสี้ยวกันแล้วแต่ในเมืองมะดีนะห์ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่เนี่ยไม่มีการเห็น พอมันไม่มีการเห็นนบีก็ถือศีลอดต่อแต่เมื่อมีการแจ้งข่าวมาแล้วในช่วงท้ายๆของวัน ท่านนบีทำยังไง พี่น้องที่ตั้งคำถามว่าแล้วเราจะละศีล อย่างนั้นหรือไม่เสียดายหรือฟังหะดีษนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต้นนี้ให้ดี ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสั่งให้ซอฮาบะห์เนี่ยไปเป่าประกาศกับบรรดาผู้คนให้ละศีลอด แล้วก็ให้ไปละหมาดในวันรุ่งขึ้น อันนี้เป็นหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เป็นเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในชีวิตของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านเพราะงั้นพวกเราที่เราละศีลอดกันเมื่อวานเราปฏิบัติตามสุนนะห์ปฏิบัติตามแบบฉบับที่มีการยืนยันที่เป็นหะดีษซอฮีฮ์เนี่ยที่มาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพวกเราต้องภูมิใจนะครับว่าในชีวิตหนึ่งเนี่ยพวกเราได้ปฏิบัติตามสุนนะห์ในการรับข่าวตรงนี้แล้วละศีลอดแล้วไปละหมาดในวันรุ่งขึ้น พี่น้องครับ เมื่อมันมีการเห็นจันเสี้ยวเกิดขึ้นเนี่ยผู้คนหลายๆคนถูกแบ่งออกเป็นหลายๆอย่างบางคนเนี่ยก็ ออกมาบอกว่าการเห็นจันเสี้ยวนั้นเนี่ยมันไม่ถูกต้องการเห็นจันเสี้ยวตรงนั้นมันไม่ถูกต้องเพราะอะไรเพราะมันไปฝืนกับดาราศาสตร์ แนวคิดดาราศาสตร์ที่มันมีในบางคนเนี่ยที่เขาเรียกว่า คลั่งดาราศาสตร์ผมใช้คำว่าคลั่งดาราศาสตร์ ทำยังไงอ่ะเวลามีการเห็นจันเสี้ยวเกิดขึ้นเนี่ยพวกเขาจะออกมาปฏิเสธเลยโดยใช้หลักดาราศาสตร์หลักการคำนวณเอามาปฏิเสธ อย่างกรณีเมื่อวานที่ผ่านมานั้นเขาบอกว่าไงเขาบอกว่าดวงจันทร์เนี่ยมันตกก่อนดวงอาทิตย์ เป็นไปได้ยังไงที่จะมีการเห็นจันทร์เสี้ยว เขาออกมาบอกกับผู้คนแบบนี้สร้างความสับสนให้กับผู้คน ว่าเราจะทำยังไง หลักการศาสนาของเรามียังไง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในชีวิตของนบีนะพี่น้องครับ ในชีวิตของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนบีมีชีวิตอยู่ถือศีลอด9ครั้งด้วยกัน9ครั้งด้วยกัน ซึ่งในทุกๆครั้งก็มีการดูจันทร์เสี้ยวจะออกรอมฎอนก็ดูจะเข้ารอมฎอนก็ดู แต่ไม่มีเลยสักครั้งหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้ซอฮาบะห์ของท่านเอาไปถามสิไอ้พวกดาราศาสตร์มันคำนวณว่ายังไงนบีไม่เคยใช้แม้แต่ครั้งเดียว เพราะงั้นมันจึงมีหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวเอาไว้ว่าอินนาอุมมะตุนอุมมียะตุนแท้จริงเราเป็นอุมมะที่อุมมีอ่านไม่ออกเขียนไม่เป็น ลานักตุบวะลานะซุบเราไม่บันทึกและเราไม่คำนวณอัชชะรุฮากะซาวะฮากะซาเดือนเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะเดือนเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะนี่คือสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้เพราะงั้นมันมีอิจมะของบรรดาซอฮาบะห์อิจมะของชาวสลัฟบรรพชนในยุค300ปีแรกยืนยันตรงกันหมดบอกว่าการใช้ดาราศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเข้ารอมฎอนหรือจะออกรอมฎอนหรือจะเอามาปฏิเสธอะไรก็ช่างเอามามีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหลายเนี่ย เป็นสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ห้ามเอาไว้ เพราะงั้นแนวคิดดาราศาสตร์มันกำลังถูกปลูกฝังในสังคมมุสลิมของเราทุกวันนี้เมื่อมีการเห็นจันทร์เสี้ยวเมื่อไหร่จะเอาดาราศาสตร์เข้ามาแย้งเอาดาราศาสตร์เข้ามาแย้ง ผมบอกกับพี่น้องอย่างนี้ว่า ท่านเชคอับดุลอาซิสบินบาสรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านเสียชีวิตไปแล้ว ท่านเชคบินบาสท่านบอกอย่างนี้ว่า เวลาใครก็ตามที่เข้าไปดูจันทร์เสี้ยวแล้วเนี่ยแล้วปรากฏว่ามีการเห็นจันทร์เสี้ยว แล้วการเห็นจันทร์เสี้ยวของเขานั้นน่ะมันไปฝืนกับพวกดาราศาสตร์พวกคำนวณดาราศาสตร์นักดาราศาสตร์บอกไม่เห็นแต่มีการเห็นเกิดขึ้น กรณีอย่างนี้เนี่ยท่านเชคบินบาสท่านบอกว่า ให้ยึดเอาการเห็นเป็นหลัก เพราะศาสนาสั่งให้ดูแล้วยึดเอาการเห็นเป็นหลัก เพราะงั้นเมื่อมีการเห็นให้เอาการเห็นเป็นหลักแล้วไม่ต้องไปสนใจว่าพวกดาราศาสตร์พวกการคำนวณดาราศาสตร์พวกจะว่าอย่างไงไม่ต้องไปสนใจ และถ้าหากว่าเขาเข้ารอมฎอนหรือออกรอมฎอนเนี่ยมันผิดด้วยกับการดูจันทร์เสี้ยวนะผิดด้วยกับการดูจันทร์เสี้ยวตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าผิด เขาได้รับภาพผลบุญปฏิบัติตามสุนนะห์ปฏิบัติตามแบบฉบับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสั่งเอาไว้ซูมูลิรุยะติฮิพวกท่านทั้งหลายจงถือศีลอดอันเนื่องมาจากการเห็นจันทร์เสี้ยวเสียก่อนวะอัฟติรูลิรุยะติและจงออกอีดอันเนื่องมาจากการเห็นจันทร์เสี้ยวเสียก่อนเพราะงั้นคำสั่งนบีคือให้ดูด้วยตาเห็นเอา ไม่ใช่ไปยึดการคำนวณของนักดาราศาสตร์ เพราะงั้นหลายๆคนพี่น้องครับ พอเจอการคำนวณดาราศาสตร์ทำให้เขาไขว้เขว ทำให้เขานั้น สงสัยว่าที่ออกรอมฎอนเนี่ยที่เข้ารอมฎอนเนี่ยมันถูกไหม บางคนเนี่ยบอกว่ายังไงพี่น้องครับ บางคนเนี่ยแยกไม่ออกพี่น้องฟังนะบางคนแยกไม่ออกระหว่างการรับข่าวอย่างเมื่อวานเนี่ยมีข่าวการเห็นจันทร์เสี้ยวเกิดขึ้น ในประเทศมาลีเนี่ยหรือประเทศไนเจอร์เนี่ย พอตกค่ำเนี่ยเขาก็ไปดูจันทร์เสี้ยว พอเขาไปดูจันทร์เสี้ยวเสร็จแล้วเนี่ยมีการยืนยันการเห็นเสร็จเขาก็ไปแจ้งองค์กรที่ จะตรวจสอบองค์กรของเขามีองค์กรที่ตรวจสอบแล้วประกาศออกมาอย่างเป็นทางการ เขามีองค์กรของเขา พอมีองค์กรแล้วเนี่ย เวลาที่เราจะรับข่าวการเห็นตรงนั้นเนี่ย เรารับข่าวหรือเราตรวจสอบข่าวพี่น้องแยกให้ออกนะ อย่างเหตุการณ์ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย มีชีวิตอยู่ ท่านนบีเนี่ยเคยให้ซอฮาบะห์ไปดูจันเสี้ยวพอซอฮาบะห์ดูจันเสี้ยวเสร็จท่านอานัสบินมาลิกซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกลับมาบอกกับนบีนบีฉันเห็นจันเสี้ยว ฉันเห็นแล้ว ผู้คนก็เห็นแล้วท่านนบีทำยังไงอ่ะท่านนบีรับข่าว นบีรับข่าว และนบีก็สั่งให้ประชาชนนั้นทำการถือศีลอดหรือหะดีษของ อาหรับบีอาหรับชนบทที่มาแจ้งข่าวกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาแจ้งข่าวว่าไงอ่ะมาแจ้งข่าวว่า พวกเขาเห็นจันเสี้ยวเมื่อวาน เขาเห็นจันเสี้ยวกันแล้วเขาเห็นจันเสี้ยวกันไปแล้ว มายืนยันกับท่านนบีท่านนบีทำไงท่านนบีบอกว่าท่านกล่าวปฏิญาณตนชะฮาดะห์ได้ไหมกล่าวได้ไหมอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์กล่าวได้ไหมกล่าวได้ไหมว่าอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันรอซูลุลลอฮ์ปฏิญาณตนว่าอัลลอฮ์คือเจ้าปฏิญาณตนว่านบีมุฮัมมัดคือศาสนทูตของอัลลอฮ์เนี่ยทำได้ไหมชายคนนั้นเนี่ยบอกนะอามทำได้นบีท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงบอกกับซอฮาบะห์ให้ไปเป่าประกาศกับบรรดาผู้คนให้ทำการละศีลอด นะครับทำการละศีลอด พี่น้องครับสิ่งที่เราได้จากเหตุการณ์เหล่านี้คืออะไร มีคนมาแจ้งข่าวนบีเป็นผู้ตรวจสอบข่าว และนบีก็ประกาศให้กับบรรดาประชาชนของท่านบรรดาซอฮาบะห์ของท่านให้ทำการถือศีลอดเพราะงั้นผู้ที่ตรวจสอบข่าว คือองค์กรที่เขามีหน้าที่ในการตรวจสอบแต่พวกเราเนี่ยใช่บุคคลที่ไปตรวจสอบไหม เราไปถามพยานไหมเห็นยังไงเห็นตรงไหนเห็นอะไรยังไงบางคนตั้งคำถามไม่ดูกาลเทศะ ตั้งคำถามไม่ดู ทำตัวอยากจะเป็นผู้ตรวจสอบพยานเห็นเดือนทำตัวเป็นผู้อยากตรวจสอบการเห็นเดือนแต่ไม่ดูสภาพของตัวเองเพราะอะไรอ่ะเพราะเราไม่ได้อยู่ในสภาพของการไปตรวจสอบอย่างประเทศไทยอ่ะผมถามพี่น้องนิดหนึ่งอย่างประเทศไทยเวลาเห็นที่ยะหามีใครไหมไปถามเลยเห็นยังไงอ่ะ มีไหม มีใครไหมที่ไปถามเนี่ยพวกเราเป็นเพียงผู้รับข่าวว่ามีการตรวจสอบแล้วยืนยันแล้วว่ามีการเห็นจันเสี้ยวอย่างประเทศซาอุดีอาระเบียก็เหมือนกันเวลาที่เขาประกาศออกมาเป็นทางการเอาที่เห็นแล้วนะเห็นแล้วนะศาลสูงของเขาประกาศออกมามีไหมมีใครไหมที่ไปถามเนี่ยโทรไปถามไหม ได้โทรไปหาพยานไหมพยานเห็นยังไงเนี่ยเห็นมุมไหนเห็นยังไง เห็นจริงเปล่าเห็นอะไรมีใครไปถามไหมไม่มีเพราะงั้นพวกเราเป็นเพียงผู้รับข่าวการเห็นจันเสี้ยวไม่ใช่ผู้ตรวจสอบข่าว เพราะงั้นบางคนเนี่ยคลั่งดาราศาสตร์พยายามที่จะบอกว่าไอ้ที่เห็นน่ะมันไม่ใช่นะเห็นมุมไหนเห็นองศาไหนตรวจสอบไม่ได้ไม่เอาไม่รับข่าวอย่างนี้เนี่ยแยกไม่ออกระหว่างผู้รับข่าวกับผู้ตรวจสอบข่าว อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวัลลอฮุอักบัร พี่น้องครับ รอมฎอนจากพวกเราไปแล้ว เดือนรอมฎอนจากพวกเราไปแล้ว สิ่งต่างๆที่ถูกห้ามในเดือนรอมฎอน ถูกอนุมัติกับพวกเราแล้วไม่ว่าจะเป็นการกินไม่ว่าจะเป็นการดื่ม ในขณะที่เราถือศีลอดนั้นศาสนาห้ามไม่ให้เรากินไม่ให้เราดื่ม แต่พอรอมฎอนจากไปแล้วเรากินได้เราดื่มได้แล้ว เพราะงั้นมันมีหะดีษบทหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า อัยยามุอักรินวะชุรบิน วันอีดเนี่ยพี่น้องครับวันอีดเนี่ยท่านนบีบอกอีดูนาอะห์ลัลอิสลามอีดของเราชาวอิสลามอัยยามุอักรินวะชุรบินวันอีดเนี่ยเป็นวันกินวันดื่มเพราะงั้นการที่เราจะถือศีลอดในวันอีดนั้นเป็นสิ่งที่ต้องห้ามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ห้ามเอาไว้ พี่น้องครับ รอมฎอนจากพวกเราไปแล้ว เวลาเราลองนึกดูซิว่าในขณะที่เรามีชีวิตอยู่ในเดือนรอมฎอนเราใช้ชีวิตกันแบบไหน เรามีชีวิตกันอยู่แบบไหน พี่น้องลองคิดดูนะว่าเราใช้ชีวิตกันแบบไหนเวลาเราจะพูด ก่อนรอมฎอนบางทีพูดคำด่าคำในรอมฎอนขณะถือศีลอดอยู่เราทำยังไงเราด่าไหมเราพยายามหักห้ามตัวเราเองไม่ให้ทำในสิ่งที่มันเป็นบาป บางคนรอมฎอนเนี่ย เลิกกินเหล้าเลิกทำซีนาแต่ก่อนรอมฎอนยังกินเหล้ายังทำซีนาอยู่แต่รอมฎอนนั้นพวกเขาหักห้ามตัวของเขาเองไม่ให้ทำในสิ่งที่มันเป็นบาปสิ่งที่มันผิดหลักการศาสนา สิ่งเหล่านี้แหละพี่น้องครับเรียกว่าอัตตักวาความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หลายคนเนี่ย พออยู่ในเดือนรอมฎอนพวกเขารู้ถึงเป้าหมายของการ ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนว่ามันมีเป้าหมายอะไรแต่ก็มีพี่น้องของเราอีกหลายคนที่ไม่รู้ถึงเป้าหมายที่แท้จริงที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บัญญัติให้การถือศีลอดนั้นเพราะอะไร เพราะอะไร พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกอย่างนี้พี่น้องครับ ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานูโอบรรดาผู้ซึ่งมีอีมานแล้วทั้งหลายเอ่ยกุติบะอะลัยกุมุสซิยามกะมากุติบะอะลัลลซีนามินกับลิกุม โอบรรดาผู้ซึ่งมีอีมานแล้วทั้งหลายเอ่ยการถือศีลอดได้ถูกตราเป็นบัญญัติให้กับพวกเจ้าทั้งหลายนะเสมือนดังเช่นที่เคยถูกตราเป็นบัญญัติให้คนกลุ่มหนึ่งชนกลุ่มหน้าของพวกเราคือชนกลุ่มหน้าของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหมายความว่าในยุคของท่านนบีมีการถือศีลอดในยุคก่อนหน้าของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็มีการถือศีลอดและเป้าหมายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเอาไว้ในการ เป้าหมายคือละอัลละกุมตัตตะกุนวะ จะมีความตักวาจะมีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป้าหมายของการถือศีลอดคือ หวังว่า พวกท่านทั้งหลายจะมีความตักวาความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในขณะที่เราถือศีลอดเราหยุดตัวเราเองเราห้ามตัวเราเอง เรากลัวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราไม่ทำในสิ่งที่มันผิดหลักการศาสนาจะพูดก็ระวังจะกระทำอะไรก็ระวังทั้งนั้นเลย เพราะงั้นเนี่ยนั่นแหละคือเป้าหมายของการถือศีลอดของพวกเรามีความตักวาความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานิดหนึ่งพูดถึงคำว่าอัตตักวาเนี่ยพี่น้องครับ คำว่าอัตตักวาที่เราแปลกันว่าความยำเกรงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันหมายถึงอะไรกันแน่ ยำเกรงยังไงอ่ะ ท่านอาลีบินอบีตอลิบท่านอาลีบินอบีตอลิบเนี่ยเป็นซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านอาลีบินอบีตอลิบได้อธิบายคำว่าอัตตักวาที่เราแปลกันว่าความยำเกรงความยำเกรงเนี่ยมันหมายถึงอะไร ท่านอาลีบอกว่าอัลคอฟุมินัลญะลีลคือการที่คนคนหนึ่งนั้นเขาเกรงกลัวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวัลอามัลุบิตตันซีลและเขานั้นปฏิบัติตามสิ่งที่ถูกประทานลงมาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคืออัลกุรอานถูกประทานลงมาให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นคือหะดีษเพราะงั้น การมีตักวานั้นเราเกรงกลัวอัลลอฮ์อย่างเดียวไม่ใช่แต่เราต้องปฏิบัติตามสิ่งที่อัลลอฮ์ประทานลงมาด้วยนั่นคืออัลกุรอานและหะดีษสิ่งไหนอัลลอฮ์ห้ามเราออกห่างสิ่งไหนอัลลอฮ์สั่งใช้เราปฏิบัตินั่นคือนิยามของคำว่าการปฏิบัติตามสิ่งที่ถูกประทานลงมาวะริดอบิลกะลีลและเพียงพอพอใจอย่างน้อยนิดไม่โลภทำตัวไม่โลภ วัลอิสติอดาดุลิเยามิรรอฮีลและเขาเตรียมเสบียงเตรียมความพร้อมสำหรับวันกิยามะห์วันที่เขาจะกลับไปยืนอยู่ต่อหน้าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือนิยามของคำว่าอัตตักวาเพราะงั้นเป้าหมายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกให้เราถือศีลอดเพื่อละอัลละกุมตัตตะกูนหวังว่าพวกเราทั้งหลายจะมีความตักวานั้นให้เราเอามาใช้ทั้งในรอมฎอนและนอกรอมฎอนด้วย พอรอมฎอนจากไปบางคนกลับไปดื่มเหล้าเหมือนเดิมนั่นแสดงว่ารอมฎอนที่ผ่านมานั้นเขาไม่ได้มีความตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลย เขากลัวอัลลอฮ์เพียงแต่ในเดือนรอมฎอนนอกรอมฎอนเขาก็ยังทำความผิดบาปต่างๆมากมาย เพราะงั้นเนี่ยรอมฎอนจากพวกเราไปแล้วพี่น้องครับเราใช้สิ่งที่เราฝึกฝนในเดือนรอมฎอนในการตออะห์ในการเชื่อฟังต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานำเอามาใช้นอกรอมฎอนด้วย หลังจากนี้ชีวิตของเราขอให้มีความตักวามีความระมัดระวังตัวไม่ให้ไปทำในสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับวันนี้ สิ่งที่อยากจะเตือนพวกเราเนี่ยมีอีกเรื่องหนึ่งขออีกนิดหนึ่งพี่น้องครับเกี่ยวกับบรรดาสตรีทั้งหลายบรรดาสตรีทั้งหลายมีหะดีษอยู่บทหนึ่งพี่น้องครับ จากท่านอิมรอนบินฮุซัย ซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้บอกว่าไงได้บอกว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเวลาที่ถึงวันอีดท่านนบีก็จะนำละหมาดผู้คนพอนำละหมาดผู้คนเสร็จนบีก็จะยืนขึ้นแล้วทำการคุตบะห์ทำการตักเตือนผู้คน และหนึ่งในการตักเตือนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นคือการเตือนสตรีด้วย เวลานบีเตือนบุรุษแล้วนบีเตือนในภาพรวมแล้วนบีจะเจาะไปที่บรรดาสตรีบรรดาผู้หญิงทั้งหลายเนี่ยนบีว่าไงพี่น้องครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า พวกท่านทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายเนี่ยจงบริจาคกันให้เยอะนะเพราะอะไรอ่ะเพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าแท้จริงพวกเธอทั้งหลายนั้นน่ะ ส่วนมากแล้วอยู่ในนรก ส่วนมากอยู่ในนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซอฮาบะห์ของท่านนบีซอฮาบียะห์ของท่านนบีที่เป็นผู้หญิงเนี่ยก็ถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถามว่ามันเพราะอะไรอะนบีที่ว่าผู้หญิงอยู่ในนรกเยอะเนี่ยมันเพราะอะไร ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ผู้หญิงเนี่ยที่ถูกอยู่ในนรกเยอะเนี่ยเพราะพวกเธอชอบตำหนิสามีของเธอชอบติเตียนสามีของเธอชอบที่จะไม่เชื่อฟังไม่ต่ออัตต่อสามีของเธอนะครับ เพราะงั้นเนี่ยอันนี้เป็นหนึ่งในสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนกับบรรดาสตรี และอีกประการหนึ่งพี่น้องครับ บรรดาสตรีทั้งหลาย เวลาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า จงบริจาคให้เยอะนะ พี่น้องฟังนะจงบริจาคให้เยอะนะเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยพี่น้อง ปรากฏว่าหลังจากที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเตือนตรงนี้เนี่ย ซอฮาบียะห์ของท่านนบีเนี่ยเอาผ้ามาปูเลย เอาผ้าเนี่ยมาปูเลยเอาตังมาบริจาคกันตังมาบริจาคกันนี่คือสิ่งที่บรรดาซอฮาบียะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีปฏิบัติตามคำสั่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะงั้นอยากจะบอกกับพวกเรานะครับว่าชีวิตของเราต่อจากนี้เป็นต้นไปขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ตอบรับการงานของพวกเราในเดือนรอมฎอนที่ผ่านมาขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเรามีชีวิตอยู่จนกระทั่งถึงเดือนรอมฎอนหน้าอะกูลุกอลีฮาดะวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรุอินนะฮูวัลฆอฟูรุเราะฮีม เรียนเชิญรับประทานอาหารนะครับวันนี้